ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์
<laughs> จะบอกว่าน้องชายฝันให้เห็นรอสิบ สวรรคตเลยให้ตีความฝันหน่อย <laughs> เออ
อ๋อ ถ้าจะตีเนาะ
เออ
น่าจะเป็นอายุท่าน
เนี่ยเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเรียนอย่างก็ฝันหลวง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
พระอาจารย์ฝันนี่ที่ขนาดนั้นออกอายุเฉยเลยเนี่ย
นั่นแหละก็จะประมาณนั้นค่ะ
อืม แล้วเจ็ดสองมันก็ไม่ดังด้วยนะเลขเนี่ย
ค่ะไม่ดัง
เออเจ็ดสองมันก็ไม่ดังด้วย
ค่ะน่าจะพอ
ถ้าจะมี ถ้าจะมีก็ หก หนึ่งศูนย์ก็เก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยก็มีแค่นี้เนาะ
ค่ะ
อืม จะไปดูไอ้ตา ตามนั้นไม่ไม่มีที่เราเก่งเลยนะเข้าไป หกเจ็ดแปดอะไรไปหมดนะ
ค่ะ
เออ
มันจะมันจะติดไหมเจ็ดแปดก็ดังอยู่นะ
แต่เจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยวงกลมเลยเจ็ดแปดเนี่ย
งวดนี้นะ ข้างบนใช่ไหมคะ
<laughs> เจ็ด นี่ เจ็ดมัน มันไม่แน่มันไปล่างไปบนได้นะ
ค่ะไปทั้งบนทั้งล่าง
ที่ได้มามันได้มันได้มาเลขมาสามเบอร์ที่แน่ๆเลยเนี่ย
ค่ะ
นะอืม ที่ว่าเขาเน้นๆเลยเนี่ยที่มันน่าจะมาเลยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยแล้วก็แปด แปดเจ็ดเนี่ยสามเบอร์เนี่ยน่ามามากอืม
เจ็ดหนึ่ง
ใช่เจ็ดหนึ่งให้ไปแล้วนะเจ็ดหนึ่งให้เอ่อให้คนนำโชคไปแล้วนะ
กับ ค่ะ ค่ะเอ่อรอบแรกเนาะ
ใช่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ได้มาก่อนเพื่อนเลยแล้วได้ก่อนใครแล้วเพราะมันเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ ค่ะเป็นเลขคำนวณ
ใช่
ก็สวยนะตัวเลขเนาะ
อืม เป็นเลขคำนวณฉันตัดสองศูนย์ออกไปไงเนี่ยศูนย์ศูนย์สองฉันตัดออกไปไม่ได้เอาลง
ค่ะ
ก็ดูถ้ามัน มันไม่น่ามาไง
ไม่น่ามาทุกอย่างเป็นไปได้
ใช่ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ถ้ามันเคยมาแล้วมันมามาข้างบนเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
มาข้างบนชุดนี้จะมาข้างบน
ชุดนี้คือชุดข้างบน
นะ อืมมันจะมาบนศูนย์สองเนี่ยนะศูนย์ศูนย์สองไอเนี่ย
แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขียนให้
เจ็ดเจ็ดแปดเนี่ย
เอฟ ซี นะคะ
ไม่ได้เขียนให้ไม่ได้เขียนให้ใคร
ค่ะศูนย์สองเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เขียนให้ใคร
ค่ะมีชุดสามตัวสองชุดแล้วก็
อืม
สองตัวล่างเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแต่ว่าอย่าอย่าว่าล่างเลยเนาะต้องไปทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
เออไฟทางบนทางล่างอืม
ค่ะเดี๋ยวจะจดให้ เอฟซี
ไม่
ใหม่
ไม่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะมันโดนปิดปิดกั้นเนาะ
ว่าอยู่น่าจะโดนปิดกั้นปกติแล้วลงคลิปเนี่ยมันต้อง
อืม
วิ่งแล้ว
เด้งปึ๊บปึ๊บเลยเนาะ
ค่ะต้อง
นี่ไม่ไม่ค่อยเด้งขึ้นมาเลยหาก็หายากไม่ต้องใช้ลำโพงค้นหาเลย <laughs> อืม
ค่ะ อันนี้ ว่าอยู่ต้องปิดกั้นแน่ๆเลย
อ่า
ทำผิดอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่อืม
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ
ค่ะโอ้ขอให้ดีขึ้นด้วยเถอะ
แต่ก็เออ ใช่ เชียร์ให้ลูกหลานบอกว่าช่วยดูด้วยคนนำโชคเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
แต่บอกว่าหลวงปู่เนี่ยไปออกคนนำโชคกดไลค์กดแชร์ก็บ้างนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปู่ ค่ะ ที่บอกลูกบอกหลาน
แต่งวดนี้งวดนี้ถ้าเข้านะ
ดังแน่
นะ แต่ถ้าเข้าเลย
ค่ะ
แต่เลขแต่เคยเข้าเข้าเรื่อยนะมันไม่ใช่หลุดบ่อยนะ
ค่ะ
เออมามาเรื่อยมางวดเหมือนงวดสองสามงวดติดต่อกันไปต่อเนื่องเลย
โอ้เสียดายเนาะงวดที่มันเข้าๆนะ
เออมันงวดที่แล้วดูเท้าแล้วเท้าแล้วฝันคนว่าคนอายุเนี่ยเข้าเลยมันนะ
ค่ะหกหกห้า
เออ
ถ้าอาจารย์ฝัน
ห้าหกหก
ค่ะ ถ้าฝันแบบนั้นเราก็ต้องดูอายุด้วย
ใช่ ใช่คันนี้ก็จะจำไว้ไง
ค่ะ
โอ้เมื่อก่อนฉันเคยฝันแม่นนะโยม ฝันเป็นออกฝันเป็นออกเลยนะ
ค่ะ
มาตอนนี้ต้นปีนี้อย่างเป็นพวกเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้านั้นยังมาอยู่เลยนะพอมากลางๆไม่มา
ค่ะ
มาสองตัวตัวสองตัวที่ที่ได้ที่ได้แน่ๆเลยก็เจ็ด เจ็ดแปดนั่นนะ
ค่ะ ก็เป็นธรรมดาค่ะอาจารย์
เจ็ดแปดที่ข้างบนนั่นนะหกเจ็ดแปดหนึ่งสองแปดสามตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
อืม งวดงวดนี้ดูที่เจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยจะมามาเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ น่ามามากที่สุดเลยนะโยมนะ
ค่ะ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งแหละ มาแน่ๆ
<laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะนะเออ
<chuckles> ค่ะ แต่วันนี้ อาจารย์มีล่างอย่างเดียวใช่ไหมคะ มาฝาก เอฟ ซี
ฉันจะเลขน้องชายที่ว่าเนี่ยฝันเห็นฟ้าชาย
อ๋อ
เนี่ยเอา ถ้าจะเลขอะไรดีว่างั้น
ค่ะ นี่แหละ
อืม
น่าจะเป็น ปีที่แล้วเจ็ดหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่า
เออเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดถ้าอายุเนี่ยเจ็ดสองนะโยมนะ
น่าจะเป็นเจ็ดสองนะ
<laughs>
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะลงไปอีกก็หก หนึ่งศูนย์ก็เก้าหนึ่งศูนย์สองตัวเนี่ยโยมนะถ้าจะลงนะ
เก้า เนาะ
อืม
นะนามเรียกเก้าอยู่แล้วล่ะ เนาะ
ใช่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 
เก้าหนึ่งศูนย์
อ่าก็หกหนึ่งศูนย์เพื่อมันมันก็หกหัว
คืออาจารย์
อืมเก้ากับหกมันน่าจะมาเกือบทั้งปีปีนี้
ค่ะ
อืม
เด่นที่หกปีนี้นะ
โอ้มาพอมามาติดกันหลายงวดด้วยได้เบิ้ลมาหลายงวดติดต่อกันมาสามงวดสี่งวดทั้งงวดเหมือนกับอีกที่งวดสี่ห้าห้าห้ามาเลยนะไหม
ค่ะ
นี่ของฉันมาทุกงวดเลยนะเข้าหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยเลยนะ
อืม และส่วนชุดสามตัวที่อาจารย์เพิ่มก็มีเก้าหนึ่งศูนย์กับอะไรนะคะหกหนึ่งศูนย์
หก หกหนึ่งศูนย์กับสองเจ็ดเนี่ยนะมันไปได้ทั่วนะไปล่างบนได้นะ
อ๋อ ค่ะไปละไปล่างบนได้
อืม
ชุดสองตัวก็มาเพิ่ม สองเจ็ดเจ็ดสองเนาะ
อ่า
เอาเป็นสเอาเป็นเจ็ดสองก็แล้วกันเนาะคะอาจารย์เนาะ
เออเจ็ดสองอายุเลยซื้ออายุเลยเพื่อเพื่อมานะ
ค่ะ
ไม่หาลอตเตอรี่ไม่มีเลยเนี่ย
เจ็ด ค่ะเจ็ดหนึ่งก็มีแล้ว
อืมเจ็ดหนึ่งมีแล้วเจ็ดหนึ่งให้ไปตั้งแต่แรกเลยไงเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ให้ตั้งแต่ต่องวด
นี่น้องชายโทรมาบอกว่าหลวงพี่ ฝันเห็นในในหลวงรัชกาลที่สิบตายเขาจุดพลุจุดอะไรกันทั่วเลยบอกให้ให้คนรู้
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งฝันเห็นในหลวงโอ
เพิ่งฝันเห็นถ้าฝันเห็น้ จะมีโชคนะคะฝันเห็น
น่าจะใช่
ค่ะพระเจ้าอยู่หัวอะไรอย่างนี้คือ
แต่เขาก็ซื้อของเขาไว้เอา
คือฝันดีมาก
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรเขาไม่ได้เขาซื้อไว้
ๆค่ะ
อืม โทรมาบอกก็เลยบอกก็เดี๋ยวลุง หลวงพี่จะเอาไปลงช่องได้ไหมบอกเอาลงเลยหลวงพี่ลงเลยว่างั้น
ค่ะเอาเป็นว่า
บอกว่าจะลงลงช่องคนนำโชคนะจะดูก็ดูเด้อกดไลค์กดแชร์ก็บ้าง
ค่ะ
แค่ได้ช่องได้เปิดนะ
ฟัน แล้วก็คอมเมนต์ด้วย เพื่อเปิดทาง
ก็โอ้เล่นเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นเรื่องเนี้ยปึ๊ก
<laughs>
พิมพ์ยังไม่เป็นเลย เออ คนรุ่นนี้จะไปเป็นโทรศัพท์อะไรแล้วโอ้โหคนโบราณ
แต่เสียงไม่ทะไม่แก่เลยเนาะ
โอ้หกสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ยไม่แก่ไม่
หกสิบเจ็ดแล้วหกสิบเจ็ดแล้ว
หกสิบเจ็ด
โยมเท่าไหร่โยมเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบค่ะห้าสิบต้นต้น
อ่า ยังยังไม่ได้เงินคนผู้สูงอายุเยอะยังอีกหลายปี
ยังยังไม่มีเงินเดือนเลยค่ะ
เออยังอีกหลายปีแล้วก็ใจบุญนี่ก็ คนนำโชคไงอีกคนนะผู้ชายนะแฟนใช่ไหม
อ่าแฟนใครคะ
แฟน
แฟนแฟนแอดนี่
แฟนไอ้เซียนนำโชคเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่นี่ออกออกยูทูบคนเดียวเลยแล้วใจบุญน่ะ
อ่าใจบุญเขาก็ออกคนเดียวใจบุญเขาก็อยู่ค่ะ
อ๋อเรื่องลูกสาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นน้อง
อ๋อ
น้องสะใภ้
อ๋อเป็นเครือญาติกันเนี่ยกลุ่มเดียวกันว่างั้นนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่ากัน ก็ดูมาตั้งนานว่าเอ๊ะแล้วตัดสินใจ ไอ้เราก็ไม่เก่งโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเอาไปออกช่องไอ้ คนนำโชคสักหน่อย
<laughs>
เออ
ขอบคุณค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับเอฟ
เออเออ เออ
ซีค่ะ
ได้ เอาแค่นี้นะขอให้ คนเข้ามาดูเยอะๆเลยเนาะแต่ช่องเปิดเกินเออ
ค่ะสาธุค่ะสาธุ
ที่ดูโหไม่บางบางคลิปไม่ไม่ถึงหมื่นเลย
ไม่ถึงหมื่นนานแล้วนะคะ แค่หลักพันเองเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับทางช่องว่าอยู่
ใครใครให้ก็รับรับแล้วถูกไม่ถูกว่ากันอีกเรื่อง
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มันมัน มันจะได้ออกเยอะๆเออเออ
ค่ะไม่เป็นไรแนวทาง เอฟ ซีเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออ เออ
มีเข้ามีหลุด
เออเผื่อเผื่อที่แม่นๆเมื่อก่อน เมื่อก่อนหลวงปู่ก็เคย เอาของโยมมาคำนวณตามนะไม่เข้าหลายงวด
ค่ะ ก็เลยเลิกทำแล้วสูตรไม่เข้า
<laughs> เออ เออ
ไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะ
แต่ของฉันนี่ หลุดงวดหนึ่ง สองงวดไม่เนี่ยแล้วก็มาสองตัวสามตัวคันนี้คิดขึ้นมาอีก สองสูตรเลยคันนี้เอามารวมกันแล้วพอเจอก็
ลองดู
ของเขาก็โอ้ตรงกัน
ค่ะ
ตรงกันแล้วเราให้ก่อนเนอะเราไม่สน <laughs> เออ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร บางครั้งก็อาจจะว่า ไปลอกเขามันไม่ใช
เออ่ใช่เราให้ก่อนเราให้ก่อนเลย
ค่ะ อันนี้มาตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะ
เจ็ดเจ็ดแปดนี่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนี่มาตั้งแต่ก่อนเลยไม่ลอกใครเลยเข้ามาตามกันลืมเลยเออเราก็เออ
ค่ะ ค่ะ มาตั้งแต่ต่องวด
ใช่เราก็ภูมิใจว่ามาของเราก็แน่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่าแค่นี้นะโยมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาจะอยู่ในถ้ำรับสังฆทานอยู่ในถ้
อ๋อ เยอะไหมคะ เอฟซี
ำมาวันเสาร์อาทิตย์เยอะดิ
โอ้
รถอีแตนรถนำเที่ยวมาอ่ะโชค่ดีไม่ใจเนาะ
อยู อยู่พิษณุโลกหรือว่า
ให้เฮงๆรวยๆเลย
อ่า อาจารย์อยู่อยู่ที่ไหนนะ พิษณุโลก
เออมันมีนักท่องเที่ยวมาไม่สะดวกคุย
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอตัวค่ะ